สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะมาคลิป Pick a Card หรือ Pick a Pile ในหัวข้อ ดวงความรักประจำเดือนมีนาคม 2563 โดยแยกออกเป็นสถานะต่างๆ มีทั้งคนโสด คนมีแฟนแล้ว แล้วก็ที่ยังคุยๆอยู่ยังไม่ชัดเจนนะคะ อาจารย์ขอชี้แจงก่อนนะคะ การอ่านไพ่ Pick a Card นะ อาจารย์ทำคลิปให้ฟังกันสนุกๆนะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบทั่วๆไป อาจจะตรงกับชะตาของคุณหรือไม่ตรงก็ได้ อย่าคิดมาก แล้วก็อย่ายึดเอาไปตัดสินใจใดๆนะคะ ควรมาปรึกษาเป็นรายบุคคลไปจะดีกว่า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันด้วยนะ อาจารย์มีดวงรายวันทำนายทุกวันเลยค่ะสำหรับหัวข้อนี้ค่ะอาจารย์จะมีไพ่เลือกทั้งหมด 4 กองด้วยกัน วิธีการเลือกไพ่ก็คือให้กดหยุดคลิปสักครู่นะคะ หลับตาหายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออกยาวๆสัก 2-3 รอบนะ แล้วหลังจากนั้นก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ แล้วมาฟังคำพยากรณ์กันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองที่1นะคะ แถวแรกแถวบนสุดนะคะ จะเป็นความรักในเดือนมีนาคมนี้ของผู้ที่ยังโสดอยู่นะคะไพ่ใบแรกไพ่ตัวคุณนะคะ Eight of Swords นะคะ ตัวคุณในช่วงเดือน มีนาคมนี้อาจารย์มองว่าคุณน่าจะมีภารกิจหลายอย่างเลยรัดตัวอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะเหมือนแบบต้องบอกเลยว่าตอนนี้ดูเหมือนคุณกำลังแอบชอบใครบางคนเข้าแบบหัวปักหัวปำแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะ แต่ว่าคุณเองก็ดูเหมือนจะมีอุปสรรคอะไรอื่นๆมากมายนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอะทำให้คุณไม่ค่อยที่จะกล้าเท่าไหร่ในการที่จะคือเข้าถึงตัวเขาหรือกล้าที่จะเปิดใจกับเขานะคะ อาจารย์เห็นในเรื่องของความรักความรู้สึกขึ้นมาเป็นไพ่ไตไปกลางนี้นะคะ ก็คือ Nine of Cups นะคะนะแต่มันเป็นความรักแบบอายๆไม่ความรักแบบไม่กล้าที่จะบอกอะไรอย่างเงี้ยได้แต่แบบว่าดูแลอยู่ห่างๆหรือได้แต่แบบแสดงความปรารถนาดีในฐานะเพื่อนในฐานะคนที่แบบคนรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งที่คุณไปชอบเขานะคะ หรือว่าคนที่เขาจะมาชอบคุณเนี่ยนะคะเขามีลักษณะเป็น Six of Pentacles นะคะนะเขาก็เหมือนแบบ ลักษณะแบบแบ่งรับแบ่งสู้อ่ะ เขาอาจจะมีทั้งตัวคุณนะคะที่รู้ที่แบบคุณมาชอบที่แบบเขามาชอบคุณอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกดีกับคนอื่นด้วย ในขณะเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะคนโสดต้องระวังนิดนึงว่าระวังจะเจอพวกแบบว่าพวกมาหยอดอ่ะคือหยอดให้ความหวังอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ให้กับคุณคนเดียวนะเขาก็มีให้กับคนอื่นด้วยนะคะ มีโอกาสที่เขาอาจจะมีสถานะบางอย่างที่เขาสูงกว่าคุณอาจจะเป็นเจ้านายอาจจะเป็นรุ่นพี่อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะแถวกลางนะคะจะเป็นความรักของคนที่มีแฟนแล้วนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคนที่เลือกกองที่1นะคะ ตัวคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ Nine of Swords นะฝั่งเขานะคะ Nine of Cups นะคะแล้วก็ตรงกลางนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ได้ The Empress นะดูเหมือนคุณมีความรู้สึกแบบว่ากำลังหวาดระแวงกำลังวิตกกังวลกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเลย เป็นไปได้ว่าคุณเองนะคะอาจจะไปแอบดูนะคะว่าเขาให้ความสนใจ คนอื่นมากกว่า หรือในทางกลับกันนะคะ สิ่งที่เป็นไปได้คืออาจจะมีคนกำลังอิจฉาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนอยู่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าใบกลางเนี่ยมันเป็นขึ้นมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะ Empress นะคะ คือมันเป็นเรื่องของความรักความรู้สึกที่ยังเหมือนว่ายังไตรตรองกันอยู่ ยังมีความรักให้กันอยู่นะคะ ท่าทีของตัวแฟนคุณนะคะ Knight of Cups อันเนี้ยนะ ถึงจะไม่ค่อยพูดอะไรมาก ถึงจะไม่ค่อยอะไรกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ แต่เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ และยังมีความปรารถนาดี ยังอยากที่จะช่วยเหลือ ยังอยากที่อะไรแบบนี้อยู่อีกด้วยนะคะ เรื่องของความรักจริงๆแล้วอะถ้าหากว่าตัดเรื่องของความวิตกกังวล ความรู้สึกอิจฉาริษยา หรือบางทีมันเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจ อะไรประมาณนี้จนหลอดจนไปถึงว่า คือความรู้สึกอิจฉาที่มาจากคนอื่น บุคคลที่3ที่ไม่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณสลัดตรงนี้หลุดไปได้นะคะ คือไม่คิดมากไม่เครียดโอเวอร์อะไรเกินความจริงอะอาจารย์ถือว่าความรักของคุณเนี่ยในเดือนมีนาคมนี้ก็ยังโอเคอยู่นะคะ มีโอกาสด้วยนะคะที่ คู่รักที่เลือกกองที่1เนี้ยนะคะ คุณอาจจะท้องหรือว่าอาจจะมีลูกนะคะนะขึ้นมาในช่วงนี้ด้วย ถ้าหากว่ายังไม่พร้อมก็คุมกำเนิดนิดก็แล้วกันนะคะ โอเคสำหรับแถวล่างสุดนะคะ จะเป็นในเรื่องของความรักของคนที่มีคนคุยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้สถาปนาความสัมพันธ์กันชัดเจนนะคะ ตัวคุณนะคะได้ King of Wands นะคะนะอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเป็น High Priestess มา แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ Seven of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าถ้าไม่คุณก็เขาอ่ะ ดูเหมือนว่าก็น่าจะไม่ได้มีคุยคนเดียวอยู่นะคะนะถ้าไม่คุณกับเขาอะนะคะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือบางทีอาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายด้วยซ้ำที่ไม่ได้คุยกับคนเดียวอยู่ คนที่เข้ามาคุยกับคุณระยะนี้นะคะ น่าจะมีความลับปิดๆบังๆอะไรบางอย่างกับคุณอยู่เหมือนกันนะคะเขาอาจจะมีแฟนแล้ว หรืออาจจะจีบคนอื่นด้วยนะคะ หรือจะเป็นความลับในลักษณะอื่นๆด้วยก็ได้นะคะ อารมณ์ของคนที่คุณเข้ามาคุยคนที่คนกำลังคุยอยู่ในระยะนี้จะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะบางทีก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ บางทีคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเอาใจไม่ถูกเลยว่าไม่รู้เขาต้องการอะไรกันแน่นะคะ ความรักของคุณสถานการณ์ในเดือนมีนาคมนี้ Seven of Wands นี่นะคะ มันหมายถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาคุกคามมาจู่โจม เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะกำลังมีคู่แข่งแบบเข้ามานะคะ หรือมีปัญหาบางอย่างที่มันเป็นปัญหาแบบปัญหาที่แบบแก้ไขได้ยากนะคะ เข้ามาเป็นอุปสรรคมาแบบว่ามาวัดใจวัดฝีมือกันเลยในระยะนี้นะคะ ซึ่งอาจารย์มองว่าถามว่าเอ้ยคุณจะแบบฝ่าฟันอุปสรรคหรือว่า จะสานสัมพันธ์กับคนที่คุยไปต่อเนี้ยไปได้ไหมอาจารย์มองก็ไปต่อได้นะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์สูงมากที่คุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะได้คบกันชัดเจน เว้นแต่ว่าถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขามีคนอื่นอยู่แล้ว อันนี้อาจารย์ก็ติงไว้นิดนึงว่าคือนะอย่าไปทำร้ายคนอื่นเลยนะคะ คุณเองคุณก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่พอสมควรนะคะ King of Wands นะคะ มีโอกาสด้วยว่าในเดือนมีนาคมนี้น่าจะมีอีกคนหนึ่งเข้ามา ขอโอกาสคุณเข้ามาขอเป็นคนคุยนะคะ หรือว่าเข้ามาแบบเริ่มต้นจีบคุณด้วยนะคะ เป็นคนเก่งคนที่แบบว่าค่อนข้างคล่องแคล่วนะคะ มีเสน่ห์มากด้วยเหมือนกันนะคะ หน้าที่การงานอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดีนะคะ ก็ ถ้าเขามีแฟนแล้วก็อย่าเลือกเลยอาจารย์ว่านะคะ บาปกรรม นะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1เนาะก็ใครสนใจจะดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทาง LINE ID แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ซึ่งอาจารย์จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ได้กองที่2นะคะนะเริ่มกันเลยที่สำหรับความรักของคนโสดนะคะที่ภายในเดือนมีนาคมนี้นะคะไพ่ประจำตัวคุณนะคะฝั่งคุณนะคะคุณได้ Knight of Pentacles นะคะส่วนคนที่เข้ามานะคะมี Six of Cups นะคะความสัมพันธ์ของคุณหรือว่าสถานการณ์ของคุณในเรื่องของความรักนะคะคุณได้ Three of Cups นะคะดูเหมือนตัวคุณนะคะความจริงแล้วอ่ะค่อนข้างนิ่งๆกับเรื่องของความรักแหละนะถ้ามีคนเข้ามาในระยะนี้นะอาจารย์มองว่าคุณจะยังคงไม่ตัดสินใจที่ว่าจะเอาใครเป็นแฟนเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการใคร่ครวญพิจารณาอย่างรอบคอบอะนะคะคุณจะใช้เวลาในการดูเขาศึกษาเขาในหลายๆรูปแบบนะคะเผลอๆน่าจะมีหลายคนซะด้วยซ้ำไปเพราะอาจารย์มองว่า Six of Cups เนี่ยนะนอกจากว่าน่าจะเป็นคนเก่าคนที่เคยรู้จักเพื่อนเก่าแฟนเก่าหรือว่าคนในอดีตแล้วหรือว่าคนที่แบบเครือญาติแนะนำกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์มองว่าน่าจะมีหลายๆคนซะด้วยซ้ำไปที่เข้ามาเหมือนแบบเสนอตัวคุณหรือมาเสนอตัวให้คุณหรือว่าเข้ามาขอโอกาสที่จะเริ่มต้นคุยกับคุณนะคะนะมีโอกาสที่จะมีคนแบบนี้นะเข้ามาวอแวร์คุณนะถามว่าเรื่องของความรักสถานการณ์เป็นยังไงนะอาจารย์เห็นไม่บวกไม่ลบนะมีโอกาสที่จะแบบค่อนข้าง happy ด้วยซ้ำคนแบบว่าเข้ามาขอคุยกับคุณเนี่ยผลัดเวียนกันเข้ามามากหน้าหลายตานะคะมีโอกาสที่จะได้ไปเจอกันตามงานมงคลต่างๆงานแต่งงานบวชอะไรพวกนี้นะ ก็เลือกไว้ก่อนกันแล้วกันเพราะดูท่าทางตอนนี้คุณจะยังคงไม่ตัดสินใจเลือกใครได้ง่ายๆตอนนี้สิ่งที่คิดอยู่ในใจเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของแบบเงินทองฐานะความมั่นคงแล้วก็เรื่องของการงานก่อนนั่นเองนะคะ แถวกลางนะคะจะเป็นความรักนะคะของคนที่มีแฟนแล้วนะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะตัวคุณนะคะ Ten of Pentacles นะคะตัวเขานะคะ Nine of Swords นะความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ Ace of Pentacles ตัวคุณนะคะ อาจารย์มองว่าเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยถ้าถามว่ามันยังอยู่ด้วยกันไหมอะไรกันไหมเนี่ยอาจารย์ก็มองว่ายังอยู่ด้วยกันนะสถานการณ์ของคุณทั้งคู่มีโอกาสที่จะมีการเรื่องช่วยเหลือกันเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองขึ้นมาไม่คุณช่วยเขาก็เขาช่วยคุณนะคะแต่มันจะเป็นลักษณะของการอุ้มอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าไม่อาจจะมีใครบางคนในที่นี้ตกงานหรือว่ารายได้มันขาดหายไปอะไรประมาณนี้นะคะทำให้เป็นภาระของอีกฝ่ายแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือนะคะนะฝั่งตัวคุณนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะระวังว่าอาจจะมีผู้ใหญ่เข้าหานะอาจจะเป็นเจ้านายเป็นผู้ใหญ่ที่นับถืออะไรประมาณนี้นะคะเข้ามาจีบคุณเข้ามาอะไรคุณนะคะ ในขณะที่ความสัมพันธ์ในขณะที่ทางฝั่งตัวแฟนคุณเนี่ยนะคะถ้าหากว่าเขาได้รู้เรื่องนี้แล้วเขาหึงวายป่วงแน่นอนนะคะ ไพ่ Knight of Cups นี่เขาแบบว่าไม่เอาไว้แน่นอนพร้อมไฟพร้อมสู้เต็มที่เลยนะแต่ถ้าหากว่าคุณไม่ต่อให้คุณไม่มีเรื่องแบบชู้สาวไม่มีเรื่องอะไรนอกบ้านนี้เข้ามา คุณจะรู้สึกได้เลยว่าแฟนคุณเนี่ยขี้โมโหมากกว่าปกติ ใจร้อนอยากจะเอาให้ได้แล้วก็บีบบังคับตัวคุณให้ทำในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ บางครั้งนะคะ คือต่อให้เป็นเรื่องของครอบครัวที่แบบต้องมีการตัดสินใจต้องมีการเลือกร่วมกันนะคะ เป็นไปได้ว่าแฟนคุณจะไม่ยอมให้คุณเลือกเขาจะแบบเผด็จการเขาจะจัดการเรื่องนี้ไปเอง ด้วยวิธีของตัวเองโดยที่ไม่ปรึกษาคุณเลยนะคะนะความสัมพันธ์ก็จะแบบว่าถึงจะมีเรื่องของการช่วยเหลือกันมา แต่คุณอาจจะต้องรู้สึกอึดอัดกับความแบบว่าขี้โมโหความเอาแต่ใจของตัวเองของแฟนในระยะนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะไพ่แถวสุดท้ายนี้จะเป็นความรักของคนที่ยังคุยหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่ชัดเจนนะคะ ฝั่งตัวคุณนะคะได้ไพ่ Justice นะคะ ในขณะที่ฝั่งคนที่คุณคุยด้วยเนี่ย Ten of Chalice หรือว่า Ten of Cups นั่นเอง ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ Five of Cups นะคะ อาจารย์มองว่า ช่วงเดือนมีนาคมเนี้ยนะคุณกับคนที่คุณเคยคุยกันมาอยู่ก่อนหน้านี้ น่าจะมาถึงจุดที่แบบ เหมือนกับว่า อาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะเขาทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้สึกแบบเสียใจเสียดายแล้วก็เสียความรู้สึกมากๆเลยทีเดียวนะ ซึ่งถามว่าเขาทำอะไร ก็ไม่ทำอะไรมากหรอกค่ะเขาแค่มีแฟนอยู่แล้ว หรือมีลูกเมียอยู่แล้ว มีลูกผัวอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณอาจจะเพิ่งมารู้ทีหลังหรือว่ารู้อยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่งจะมารู้สึกว่าเฮ้ยคุณจะต้องตัดสินใจให้ได้ภายในเดือนมีนาคมนี้ละนะคะนะเพราะว่าไพ่กับ Justice ใบนี้มันหมายถึงเรื่องของการชั่งน้ำหนักความผิดถูกแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจนะคะนะโอเคแหละแม้ว่ามันจะอาจจะจบไม่สวยแม้ว่ามันจะอาจจะจบแบบ fail อะไรอย่างนี้บ้าง แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่คุณจะพัวพันกับความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่แน่ชัดหรือความสัมพันธ์ที่มันแบบว่าเป็นส่วนเกินเป็นส่วนเกินเป็นคนที่3 4 5ในชีวิตของเขา ซึ่งเขาก็ไม่ได้ใส่ใจคุณสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะตัดใจไปต่อดีกว่านะคะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองที่2นะใครสนใจจะดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทาง LINE ID แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ซึ่งอาจารย์จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะมาต่อกันเลยสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองที่3นะคะแถวบนสุดนะคะจะเป็นความรักของคนโสดที่เลือกได้ไพ่กองที่3ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะตัวคุณนะคะ Two of Wands นะคะคนที่จะเข้ามาในระยะนี้หรือโอกาสที่จะเข้ามานะคะเป็น Seven of Swords นะคะนะใบกลางเป็นสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ Seven of Cups นะคะอาจารย์ต้องบอกว่าช่วงเดือน มีนาคมเนี้ยนะคุณมีโอกาสในเรื่องของการได้พบปะเจอผู้คนนะคะมีโอกาสที่จะมีคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณเป็นคู่หูเป็นผู้ช่วยนะคะหรือว่าคนข้างๆตัวของคุณเนี่ยจะเข้ามาแบ่งเบาภาระคุณมากขึ้นซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยบางทีถ้าหากว่าเป็นเพศตรงข้ามหรือเป็นเพศที่แบบอยู่ในรสนิยมของเราอ่ะก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันถ้าเขาแบบแสดงท่าทีอะไรออกมานะคะนะที่ให้ระวังเป็นเพราะว่าตัวของโอกาสที่จะเข้ามาหรือตัวคนที่จะเข้ามาจีบคุณมาคุยกับคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้มันเป็น Seven of Swords นะคะเขามาแบบไม่ซื่อแน่นอนนะคะเผลอๆจะมาแบบว่าเหมือนลักกินขโมยกินแอบกินของฟรี อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ระวังไปเลยเถิดไปจนกระทั่งถึงว่าเขาอาจจะเข้ามาคล้ายๆเข้ามาจีบคุณแต่ว่าเข้ามาเหมือนแบบจะมาชู้มาเหมือนกับว่าจะมาขโมยข้อมูลขโมยความลับนะคะหรือมาหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณซะมากกว่านะเพราะสถานการณ์ตรงกลางนี้นะคะมันเป็นไปได้ว่ามันจะเป็นความคิดอะไรหรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยก็คือ Seven of Cups นะคะมันเหมือนมันมีภาพลวงตามันมีมายาบางอย่างอยู่อะค่ะ นะคะคุณอาจจะมองว่าอีกฝ่ายนึงอะดีเกินไปอยู่นะคะคนที่คุณแบบ ไปแอบแซบเขานะคะหรือคนที่เขามาชอบคุณเนี่ยนะสถานการณ์จะทำให้แบบเกิดกับในเรื่องของแบบการหลอกลวงขึ้นบางอย่างนะคะคุณอาจจะมองไม่เห็นความจริงไม่เห็นว่าตัวเองอ่ะเป็นมีสิ่งที่ต้องการมันคืออะไรกันแน่ตลอดจนความไม่ดีของเขาเขาก็จะปิดบังเอาไว้นะคะเพราะว่าเขาจะอวดแต่เป็นสิ่งที่ดีๆให้คุณเห็นนะคะนะ เป็นไปได้ด้วยว่าในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยคนโสดนะคะที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ยน่าจะมีตัวเลือกหลายๆตัวเข้ามาพร้อมๆกันนะแต่ว่าอาจารย์ก็ยังอยากจะแนะนำว่าคุณอย่าเพิ่งเลือกใครในระยะนี้เพราะว่าดูเหมือนคนที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นเจ็ดดาบหมดเลยอ่ะคือมันไม่น่าไว้วางใจอะค่ะนะคะถ้าไม่เข้ามาหวังผลประโยชน์ก็อาจจะเข้ามาในลักษณะที่เรียกว่าคือมีคนอื่นอยู่แล้วแล้วมาหลอกคุณอะไรประมาณนี้นะคะ แถวกลางนะคะจะเป็นความรักของคนที่มีแฟนแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะตัวคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ Nine of Pentacles นะคะในขณะที่ฝั่งแฟนฝั่งคนรักของคุณเนี่ย The Death นะแล้วก็ไพ่ใบกลางนะคะ Two of Cups นะคะตัวคุณนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยดูท่าทางมันจะ ต้องบอกว่าแล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยคือใจทั้งคู่มันยังมีความผูกพันมันยังมีความรักกันอยู่แหละนะแต่สถานการณ์อื่นๆที่อยู่แวดล้อมชีวิตอะไรบางอย่างมันอาจจะปล้นเวลาคุณไม่ทำให้แบบทั้งคู่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนักหรือว่ามีเวลาให้กันแต่ก็แบบได้แต่แบบสื่อสารกันห่างๆอะไรประมาณนี้นะคะตัวคุณก็ช่วงนี้ก็จะเครียดๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองเข้ามาอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะนะมีเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะบางคนเนี่ยแบบว่าอาจจะแบบว่าทำงานแล้วแบบไม่ได้เงินไม่เต็มหน่วยนะคะโดนลดเงินเดือนหรือว่าเรื่องของการต้องบริหารจัดการทรัพย์สินให้มันอยู่ให้ได้อะไรประมาณนี้จะค่อนข้างเครียดเรื่องเงินแล้วก็ความมั่นคงนะขณะที่ฝั่งแฟนคุณสิ่งที่ต้องระวังให้ดีนิดนึงคือเขาอาจจะเจ็บป่วย นะคะนะอาจจะเจ็บป่วยหรือว่าญาติฝั่งเขาเนี่ยอาจจะมีใครเจ็บป่วยล้มตายนะคะหรือว่าต้องอีกนิดนึงเลยก็คือแฟนคุณนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานอาจถูกบีบให้ออกนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบว่ามันเสียหายพังทลายนะคะอาจจะต้องเสียเงินซ่อมเยอะอาจจะต้องแบบว่าใช้เงินเยอะในระยะนี้ขึ้นมาด้วยนะแต่ว่าความสัมพันธ์คุณทั้งคู่อาจารย์มองว่าก็ยังโอเคกันอยู่นะคะ ต่อมานะคะแถวล่างสุดนะ เป็นความรักของคนที่ยังคุยๆนะคะหรือว่าความสถานะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะไพ่ฝั่งคุณนะคะ Seven of Cups นะคะฝั่งเขานะคะ The Temperance นะคะแล้วก็ไพ่ตรงกลางเนี่ยเป็น The World นะคะอาจารย์มองว่าตัวคุณในช่วงเดือนมีนาคมเนี้ยนะบางทีคุณต้องเหมือนแบบถอดแว่นตาสีชมพูออกมาแบบแล้วมองโลกในความเป็นจริงบ้างอะค่ะนะเพราะเหมือนมันคุณกำลังแบบว่า คนที่กับคุณความรู้สึกที่คุณมีกับคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย คุณกำลังแบบเหมือนกำลังหลงไหลใฝ่ฝันนะคะมโนไปเองถึงบางสิ่งบางอย่างที่มีในตัวเขาโดยที่แบบมันอาจจะแบบว่าดีเกินจริงมากเกินไปไหมอะไรประมาณนี้นะความแล้วเพราะว่าทางฝ่ายเขาเองเนี่ย Temperance เนี่ยอาจารย์มองว่าดูเหมือนแบบทางเขายังแบบ ถ้าเป็นในเรื่องของแบบ ความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเขายังรักก็ปิดรักก็เปิดอยู่เลยอ่ะเขายังไม่แน่นอนเลยว่าเขาจะแบบว่าอยากจะมีความรักไหมอยากจะเดินหน้ากับคุณหรือเปล่าไอ้ที่คุยกันอยู่เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบว่าอยากที่จะไปข้างหน้าพร้อมกันไหมมันก็ยังไม่แน่ชัดนะคะช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะคนที่คุณคุยอยู่ด้วยอาจจะมีจังหวะที่บางทีหายหน้าไปแล้วอยู่ๆคิดจะกลับมาก็กลับมาคิดจะคุยกันก็คุยคิดว่าจะแบบว่าเฉยๆแล้วก็หายก็หายไปซะอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วจังหวะที่จะกลับมาคิดจะกลับก็กลับมาเหมือนแบบทองไม่รู้ร้อนเหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะนะแล้วคุณก็ดันมองโลกในแง่ดีซะด้วยซ้ำไปนะคะทีนี้ไพ่ใบจบนะคะมันเป็น The World อ่ะมันเหมือนกับว่าคุณเองคุณยัง เหมือนแบบยังรอคอยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในกับคนคนนี้อยู่เลยอะค่ะนะคะยังไม่ตัดใจได้ง่ายๆนะคะทั้งที่บางทีแล้วอะคือบางสิ่งบางอย่างคุณก็เห็นอยู่ตามตาแล้วนะว่าบางทีเขาแบบเฮ้ยกับคนนี้เขาก็ยังไม่คิดจะจริงจังกับคุณหรือยังไม่คิดจะเดินไปข้างหน้านี่หว่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าสถานการณ์ความรักนะคะมันก็เหมือนแบบว่า คุณยังพร้อมที่จะรอต่อไปเรื่อยๆนะคะในขณะเดียวกันมันก็ยังมีบางส่วนของคุณเนี่ยมีคนกองสามบางคนเนี่ยเหมือนกับว่ายังเปิดใจที่จะรับคนอื่นเข้ามาอีกมีโอกาสที่จะได้คุยกับคนใหม่ๆนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะหรือว่าคนที่แก่กว่ามากๆหรือว่าคนที่แบบเขาอยู่ไกลกันมากๆด้วยก็มีอีกเช่นกัน นะคะ ก็โอเคนะคะจบกันไปแล้วสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองที่3เนาะใครสนใจดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทาง LINE ID แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ซึ่งอาจารย์จะทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองสุดท้ายไพ่หมายเลข4กองหมายเลข4นะคะนะมาดูเริ่มกันที่แถวบนก่อนเลยแถวบนเนี่ยจะเป็นความรักของ คนโสดในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะตัวคุณนะคะได้ไพ่ The Sun นะคะ โอกาสที่จะเข้ามาหรือคนที่จะเข้ามานะคะเป็น Six of Wands นะคะและสถานการณ์ความรักโดยรวมของคุณจะเป็น Ten of Pentacles นะคะโอเคดวงในช่วงเดือนนี้ของผู้ที่เลือกได้ไพ่กองที่4นะอาจารย์มองว่าถ้าเป็นนอกเหนือจากเรื่องของความรักนะคะคุณน่าจะมีโชคดีอะไรบางอย่างเข้ามานะเป็นโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานการเงินนะคะมีโอกาสที่ได้โชคลาภนะคะโอกาสต่างๆหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังรอคอยเนี่ยมันกำลังเข้ามาถึงนะคะนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักในความเป็นเดอะซันของคุณนะจะทำให้คุณรู้สึกมั่นอกมั่นใจนะคะทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณอยากที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะถ้าคุณมีคนที่คุณชอบอยู่นะคะก็จะมีโอกาสว่าคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายที่จะเดินหน้าเข้าไปจีบเขาก่อนนะเดินหน้าเข้าไปทำคะแนนเดินหน้าเข้าไปพยายามที่จะแบบว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แต่ในขณะที่คนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ มันเป็น Six of Wands นะคะ เขาอาจจะไม่ได้รวดเร็วว่องไวเหมือนกับที่คุณรู้สึกนะคะ เขาอาจจะเหมือนกับว่าแบ่งรับแบ่งสู้ไปก่อน หรือว่าถอยแบบช้าๆดีไหม เขาอาจจะมีความรู้สึกที่ช้านิดนึง เขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยคุณกำลังจีบเขานะ อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นไปได้ด้วยว่าเขาน่าจะเป็นคนใกล้ๆตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่ามีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอะไรบางอย่างที่เคยช่วยเหลือกันมาก่อนนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ Ten of Pentacles นะคะ มีโอกาสที่คุณทั้งคู่อาจจะได้พบเจอกันในลักษณะที่เรียกว่าเจอกันท่ามกลางหมู่มากนะคะ อยู่ในบริษัทหรือว่ามีเรื่องของการติดต่อเรื่องของการค้าเรื่องของแบบความสัมพันธ์ในเรื่องที่เกี่ยวข้องเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรพวกนี้ตลอดจนเรื่องของครอบครัวนะคะ สมาชิกในบ้านก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แต่ว่าถามว่าเฮ้ยมันจะมีความรู้สึกมุ้งมิ้งหวานแหววอะไรขึ้นมาในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะอาจารย์มองว่ามันเหมือนเป็นแบบว่า มันยังไม่มีสักเท่าไหร่อะนะคะ ทางเขาก็ยังไม่ได้ชอบมากคุณนะเขาแค่รู้สึกว่าคุณมีความคุ้นเคยนะคะ มีความเอ็นดูอะไรคุณประมาณนี้นะคะ อยู่ในระดับนี้เท่านั้นเอง ถ้าหากว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย คงจะต้องมีอะไรที่แบบว่าต้อง work กันอีกเยอะเลยนะคะ แม้ว่าคุณจะได้ไพ่ The Sun ก็ตามนะพูดจริง อ่ะทีนี้ แถวกลางนะคะจะเป็นไพ่จะเป็นความรักของคนที่แบบมีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะ ตัวคุณนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ Ten of Swords นะอีกฝ่ายหนึ่งนะคะแฟนคุณนะคะ Four of Cups นะคะสถานการณ์ระหว่างคุณทั้งคู่นะคะ King of Cups นะ โอ้ความสัมพันธ์เนี่ยมันแม้ว่าใบกลางเนี่ยเรื่องของ status มันจะยังดูดีนะ แต่ถ้าทางฝั่งคุณกับฝั่งเขาเนี่ยอาจารย์มองว่าดูเหมือนคุณเองอ่ะอยู่กำลังจมอยู่กับความรู้สึกแบบว่าเสียอกเสียใจ หรือว่าคุณกำลังจะได้เผชิญความรู้สึกเสียอกเสียใจนะคะนะความรักมันอาจจะมาถึงจุดสิ้นสุดนะคะ หรือว่าเขาอาจจะแบบว่าพยายามที่จะขอเลิกคุณ พยายามที่จะแบบว่าขอห่างอะไรประมาณนี้นะคะนะเพราะว่าตัวเขาเองนะคะมันเป็น Four of Cups มีโอกาสด้วยเหมือนกันที่เขาอาจจะ มีตัวเลือกอื่นๆเข้ามา แล้วเขาอยากที่จะไปเลือก อยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น อะไรแบบนี้เข้ามาด้วย แต่สถานการณ์ของคุณทั้งคู่มันมีเรื่องของความรู้สึกผูกพัน มีเรื่องของความรู้สึกแบบว่าความหวั่นไหว ความอ่อนไหว ความไม่รู้จะเอายังไงดี ไม่รู้จะตัดสินใจเลือกอย่างไรอะมาคั่นกลางนะคะ ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขอเลิกนะคะ แต่มันก็ยังแบบเหมือนแบบตัดกันไม่ขาดอะหรือมันจะมีข้างใดข้างหนึ่งแหละที่มันยังแบบว่านั่งรอคอยเขาอยู่เสมอขอให้เธอกลับมาขอให้แบบว่ากลับมาเห็นใจกันอีกครั้งอะไรประมาณนี้ฉันพร้อมที่จะให้อภัยอะนะคะ มันเป็นความรู้สึกอย่างนี้นะคะ ทีนี้นอกจากอย่างนี้แล้วเนี่ยนะเมื่อกี้อาจารย์จะแปลค่อนข้างแรงแต่มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเป็นไปได้ว่าช่วงนี้นะคะนะคุณเองอาจจะเจ็บป่วยนะคะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นักนะคะหรืออาจจะตกงานมีปัญหาในชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะถามว่าเขาจะทิ้งคุณไปไหมเนี่ย อาจารย์มองว่าเขาก็ไม่ได้ทิ้งนะคะมันจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเขาก็จะนั่งแบบว่าเขาก็จะเป็นที่ปรึกษาให้คุณคอยเชื่อเหลือคุณอะไรประมาณนี้แต่ทางฝั่งเขาเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกคนอื่นอยู่นะคะ นะแต่ว่าถามว่าเขาจะไปเลือกใครไหมแบบชัดเจนในตอนนี้หรือยังเนี่ยมันก็มีความรู้สึกปนปนแบบเบื่อเบื่อหรือปนปนความรู้สึกที่ว่ายังไม่มีใครที่มันตรงสเปคเลยสักทีอะไรประมาณนี้เข้ามาด้วยเหมือนกัน นะคะ โอเค สำหรับแถวสุดท้ายนี้นะคะจะเป็นความรักของคนที่ ยังคุยคุยหรือว่ายังไม่ชัดเจนนะคะตัวคุณนะคะได้ไพ่ The Star นะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะเขาเป็น The Magician นะและความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยเป็น Four of Wands นะคะตัวคุณอาจจะเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่านี่คุยคุยมาเนี่ยคุยไปคุยมาชักจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบเฮ้ยฉันอยู่เป็นโสดสบายกว่าไหมไม่ต้องมีใครก็ได้นี่หว่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งอะดูเหมือนท่าทางเขาจะยังแบบว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณรู้สึกอย่างนี้หรอกเขาจะพยายามแสดงอภินิหารอะไรก็ตามทีอะเพื่อที่จะแบบว่าดึงดูดคุณเรียกร้องความสนใจคุณให้คุณชอบเขาให้คุณหลงเขาอะไรประมาณนี้นะคะมีโอกาสด้วยว่าคุณทั้งคู่เขาอาจจะชวนคุณคุยเกี่ยวเรื่องของแบบ ความมั่นคงเรื่องของบ้านช่องเรื่องของการสร้างฐานะอะไรประมาณนี้นะคะเขาอาจจะพยายาม offer นู่นนั่นนี่โน่นให้คุณเข้ามาอีกอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าอาจารย์มองว่าเรื่องของความสัมพันธ์มันเป็นถามว่าหลังจากนี้ไปมันจะมีโอกาสในเรื่องของการตกลงเป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างนี้มันมีโอกาสสูงนะคะแต่อาจารย์มองว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งอะนะให้คุณได้ชั่งใจก่อนว่าเฮ้ยคุณอยากจะออกจากความโสดที่คุณช่างมีความสุขนี้เหลือเกินแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะแต่อาจารย์มองว่าคงจะใช้เวลาไม่นานนะเดี๋ยวคุณก็คงจะตัดสินใจกันได้ทั้งคู่แล้วล่ะนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะใครสนใจดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทาง LINE ID แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ซึ่งอาจารย์จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย